ประมาณห้าหมื่น
เห็นไหมแล้วสุดท้ายลูกค้ามาผมว่าดีที่สุดจริงหรือเปล่า
รถจันแพง
ที่นั่นแพงกว่าเยอะครับ
แพงเห็นไหม คือของผมเนี่ยขายทั่วไทยลูกค้าทุกคนเขาก็ไปบอกต่อบอกต่อถ้าเราค้าขายเนี่ยเราต้องรักลูกค้าเราเนาะ
ครับ ใช่
ลูกเราเนี่ยเปรียบเทียบลูกในสายเลือดลูกค้าผู้ให้เลือดลูกน้องผู้ดูแลเลือด
ครับ
แล้วถ้าเราไม่รักลูกค้าได้ไงรักลูกค้าเนี่ยเขาต้องรักจริง
อืม
ต้องฝ่าฟันรักนิรันดร์ฝันต้องเป็นจริง
ครับ
ไม่ใช่รักจริงหวังฟันรักนิรันดร์ฟันแล้วทิ้งคือขายแพงไงเอาขายแล้วก็จบไม่เกี่ยวแล้วไม่ใช่
อ่า ใช่ ได้ครับ จบ ไม่มี อันนี้ อันนี้มีการดูแลติดตามตลอด
ไม่ต้องห่วงเลยเอาผมเห็นตัวเลขขนลุกไปซื้อเลขทะเบียนนะ
อ่า เอามาแล้วครับงวดที่แล้วได้มาแล้วครับ
ฮะ
ข้างหน้าสามตัวหน้า
เหรอ
เอาตัวนี้คันนี้แหละ
โอ้โห
ได้มาแล้วครับ แล้วก็ได้ข้างล่าง
ผมก็ซื้อแต่มันออกข้างหน้า
ผม
แต่เขาซื้อสามสามตัวไงหมุนสามครั้งไง
ผม สามตัวล่าง
แล้วก็นี่ผมก็ตามอีกนะเนี่ย
นะแล้ว
เออ
งวดที่แล้วผมมาดูรถผมถูกทั้งบนทั้งไอ้ทั้งสามตัวสองตัวเลยหกหนึ่งผมก็ถูก
แต่เมื่อเช้าเมื่อคืนพี่ฝันว่ารถคันนี้ไฟไหม้หมดเลยอ่ะ
เมื่อคืนฟ้าผ่านรถไฟไหม้
ตาย นี่ ผมจะให้ดูผมเพิ่งจะซื้อเนี่ยห้าเก้าเนี่ยโอ้ยเหลือ
นะ
พอมารับรถมารับรถแล้วว่า
เชื่อ
ก็ไปตามช่างหันมารถคันนี้เหลือแต่โครงละ
โอ้โหลูกค้าฝันดีจริง
เออ
เมื่อเช้า
ตอน
ได้ฝัน
ๆนี่
นี้คือ
ตอนค่อนแจ้งอ่ะ
เดี๋ยวผมจะให้ลูกค้าดู
หนูพี่เล่าให้เฮียฟังตื่นมาขายของตอนตีห้าบอกพี่หนูฝันว่ารถไฟไหม้
ผมไม่ได้โกหกด้วย แล้วทำไมผมจะต้องมาเจอเลขทะเบียนคันที่วันนี้ผมนุ่นแม่ประยูนเขามาจากโนนดินแดง
ครับ
เออแล้วเขาก็พารองผอโรงพยาบาลโนนดินแดงมาซื้อรถแล้วนี่ปิยะเขาเลยบอกว่าเฮียวันนี้ลูกค้าเขามาจากจันทร์เฮียไหนๆมาแล้วก็มามอบรถลูกค้าหน่อย
ครับ
คือผมน่ะทำธุรกิจตัวได้ลูกชายดูแลบิ๊ก
ครับ
แล้วตรงปั๊มปตทพอสั่งลุยซ้อน้องจัดเต็มอ่ะอันนั้นก็บอสลูกคนเล็ก
ครับ อ่าครับ
ไอ้ส่วนน้องไบร์ทลูกคนกลางก็ดูแลตลาดปตทเฮียพลสั่งลุยของถมแล้วก็ดูแลมอเตอร์ไซค์ฮอนด้า แล้ววันเนี้ย ปกติผมก็ไม่ค่อยได้มาเต็นท์นะผมก็จะไปอยู่ตรงตรงปั๊มเนี่ยนี่
อ่า ได้มาได้มาเจอ
จริงๆโอ้โหลูกค้า ลูกค้ามีโชคจริงๆนะเพราะว่าผมจะให้ดูเลขที่ที่ผมซื้อไว้ผมไม่ได้โกหก มันเหลือเชื่อ เดี๋ยวผมจะดูแป๊บนึงนะ ลูกค้าโชคดีแล้วแหละ ถ้าผมถูกเลขนี้อีกนะแล้วเดี๋ยวผมจะให้ลูกค้านี่ ห้าห้าเก้าผมซื้อ
ห้าห้าเก้า
ให้
เพียบเลยนี่
อุ้ยศูนย์ศูนย์
ให้เอฟซี
นี่
ดูด้วยครับ
เก้า
นี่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 
ห้าห้าเก้าอืม
ซื้อทั้งหมดสองร้อยใบ
บ้า ได้ไม่กี่ใบมันหมดได้แค่เนี้ยดูสิโอ้โหดูสิ เหลือเชื่อนะลูกค้าจริงๆ
ผมเอาไปก็จะไปหาตัวนี้แหละ
ไม่ใช่คือผมเพิ่งซื้อเนี่ยผมเพิ่งซื้อวันนี้
อ่าครับ
แล้วผมต้องมามอบรถคุณลูกค้าเลขทะเบียนนี้แต่ที่ผมเห็นเลขผมตกใจผมขนลุก
อ่า เอ่อครับกลับไปนี่เป็นรางวัลที่หนึ่งวันที่สามสิบธันวานี่เท่ากับรถคันนี้ได้ฟรีเลยนะเนี่ย
อื ม กอดิกองอำนวยการ รถคันนี้ไปไหนก็ไปกองอำนวยการมีแต่คนติดตาม
อ่า
โอ้โหกอสุดยอดเลยเห็นไหม
<laughs> ไม่ใช่กรมน
เออกอกองอำนวยการนี่มีแต่คนวิ่งมาหาเราเราไปไหนก็มีแต่คนรักเราโชคดีลูกค้าแล้วก็ฝากเป็นกระบอกเสียง
ครับ โอเค
มีใครอยากซื้ออยากได้คุณลูกค้าก็แนะนำมา
เขาเขารอดูรถอยู่ไงเขารอ
อ่าพัก
เขารอชมอยู่
เพื่อนเพื่อนที่บ้านเขารออยู่
เพื่อน
โอ้ไม่ต้อง
เขาจะรอ
ทำลำไยกันได้เยอะดี
ห่วงเลย ใช่ใช่ใช่ก็เนี่ยแหละถ้าเราให้รถลูกค้าไปดีลูกค้าเขาก็กว่าเขาจะได้เงินมาแต่ละร้อยแต่ละพันแต่ละหมื่นเขาต้องเก็บหอมรอมริบเนาะ
ครับ ครับผม
แล้วถ้าเขาได้รถดีไปเขาก็ใช้อยู่ได้นานเขาก็ไม่ต้องไปเปลืองค่าใช้จ่ายอะไรเขาก็ไปบอกต่อได้
อ่า
การค้ามีอยู่แค่นี้คุณลูกค้าว่าเราจะทำยังไงจะให้ลูกค้าเขารักทน
ครับ
แล้วเราจะดูแลลูกค้านานใช่ไหมอันนี้มันเป็นความต่อเนื่องอ้าววันเนี้ย
ครับ
ค้าขายกันรุ่นพ่อมีลูกมีหลานก็ถ้าเราค้าขายดีก็นู่นนะเขาไม่บอกต่อหมดผมอาศัยแบบนี้
ต้อง
แล้วเดี๋ยวงานเลี้ยงขอบคุณลูกค้าวันที่สิบเอ็ดมกราคมลูกค้าอย่าลืมมานะเขามีการ์ดเชิญแจกการ์ดเชิญป่ะ
เอ่อเมื่อกี้เพิ่งอธิบายลูกค้าค่ะ เพราะว่าลูกค้าจะมาดูรถให้น้องอีกก็เลยให้
มานะ
ครับผมครับ
มาด้วยกันเลย
คือ
ค่ะ
ช่วงเนี้ยคุณลูกค้าโชคดีปกติเขาซื้อรถคันเนี่ยเขาต้องรอหนึ่งปีกว่ามันจะครบงานเลี้ยงแต่คุณลูกค้าซื้อรถวันนี้วันที่ห้าลูกค้ารอแค่เดือนกว่าๆงานเลี้ยงจะเกิดขึ้นที่นี่
ครับ ครับผม
ลูกค้าปีนี้สิบสามมกราคมลูกค้ามา หกพัน กว่าคน
อ๋อ
มีมอเตอร์ไซค์ทีวีตู้เย็นอาหารเต็มไปหมด
อย่างอย่างที่น้องบอก
ครับ
เนี่ยครบเลยคุณลูกค้าเรามาดูในปัตตภีนี้ไม่มีใครเขารักลูกค้าจริงขนาดนี้หรอกแต่ผมทำไมถึงต้องเอาความรักตรงให้กับลูกค้าเพราะลูกค้าคือครอบครัวเดียวกัน
ครับ อ่า ครับ
เราต้องคิดแบบนี้นะถ้าเราไปคิดว่าเขาเป็นคนอื่นน่ะแล้วสุดท้าย ความคิดของเรามันจะผลักดันลูกค้าไปที่อื่นแต่ถ้าความคิดเรารักเขาก็คือครอบครัวเราทำไมล่ะเขาจะไม่เป็นครอบครัวเราเพราะจิตเราบริสุทธิ์ไง
ใช่
ใช่ไหม
ต้องถูกต้อง
อันนี้ผมพูดให้ลูกค้าฟังจริงๆนะเรามีสามอย่างที่ศักดิ์สิทธิ์คือหนึ่งกายศักดิ์สิทธิ์วาจาศักดิ์สิทธิ์แล้วก็จิตบริสุทธิ์ นั่นถ้าเรามีทุกอย่างศักดิ์สิทธิ์และบริสุทธิ์เดี๋ยวสิ่งที่เราพูดไปเนี่ย มันจะเปรียบเสมือนวาจาศักดิ์สิทธิ์คือสัจจะอธิษฐาน
ครับ
อันนี้เรื่องจริงผมบอกคุณลูกค้าเลย
ครับผม
นะครับนั้นคุณลูกค้ามาถูกที่มาถูกทาง
ไม่ถูกหวังไม่ผิดหวัง
เออมาถูกที่นี่ ลูกค้ามาถูกทางแล้วก็ไปร่ำรวยเลยไม่ต้องห่วง
ครับ
ไม่ต้องกลัวเลยไม่ต้องกังวลเลย
เดี๋ยวมาถ่ายรูปรับรถด้วยกันนะครับ
นะเชิญ มอบของยัง
มอบเรียบร้อยค่ะ
อ๋อถ่ายอีกทีนึงมา
ถ่ายขออนุญาตถ่ายรูปอีกทีหนึ่ง
โอเค หนึ่งสองขอกดไลค์หน่อย
กดไลค์หน่อย
หนึ่งสอง
อ๋อเดี๋ยวก่อนนะ
โอเคครับ
เดี๋ยวน้องส่งให้นะคะพี่วานค่ะ
ขอบคุณนะคร
โอัเค
บ
ครับ
ขอให้คุณลูกค้า
ทางปลอดภัย
ร่ำรุ่งเรืองร่ำรวยเดินทางก็ขอให้ปลอดภัยแคล้วคลาดนะครับไปไหนก็ขอให้มีแต่คนรักให้พระแม่ธรณีคุ้มครองให้เทวดามาปกป้องนะครับ รวยรวยรวยอย่างเดียวสาธุครับขอบคุณคร
ครั
บขัอบคุณครับขอบคุณครับยังไงก็ฝากเต็นท์รถยนต์บิ๊กสระแก้วดีที่สุดไว้ด้วย
บ อะไรครับ
อยู่ในอ้อมอกอ้อมใจน้อยๆฝากหน่อยนะครับ
ครับ ครับ แล้วพี่น้อง
รักน้อยๆรักนานๆรักทุกวัน
พี่น้องทางพิจิตรเขาก็สนใจมาเนี่ยทั่วประเทศ
พามาเถอะ จริงๆถ้าลูกค้าซื้อไปแล้วลูกค้าต้องตามเพจตาม
ส่งได้หมด
TikTok
ครับ
ลูกค้าบางทีมามาซื้อรถนะเอาเงินมากองเลย
ครับ
เอฟทั้งนี้ก็ถามเอาแล้วคุณลูกค้าไม่ต้องดูแล้วดูจากในไลฟ์แล้ว
อ่าดูมาแล้ว
เอาแล้วตัวจริงอ่ะไม่ดูเชื่อ
ครับ
โอ้ยจริงๆลูกค้ามันเป็นเรื่องจริงอย่างนั้นนะ
ครับ
ตอนนี้เดินทางกลับเลยนะ
ครับผมครับ
โอเคโชคดีเดินทางปลอดภัย
ครับ
แล้วก็มาสระแก้วอย่าลืมมาใช้บริการปตทพลสั่งลุยซ้อน้องจัดเต็มนะเติมน้ำมันเลย
ครับผมครับ ครับ
แล้วเราไปใช้บริการห้องน้ำผม ห้องน้ำผมที่นี่สะอาดไม่แพ้ที่บ้านแต่ความงดงามเหนือใครในปัตตภี
อ่า ครับ
มีเรือรับรองสงฆ์ด้วย
ครับ
เดี๋ยวแวะไปหน่อย โชคดีครับสวัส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 ดีครับ
สวัสดีครับ ผมครับเฮีย